มนุษย์เกลียดการขายแต่มนุษย์ชอบซื้อค้าหรือปัจจุบันก็คือแบบแทบไม่พูดถึงสินค้าเลย แต่สามารถขายของได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากขายสิบคลิปแรกต้องห้ามขายของ การทำอะไรคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนั่นก็คือ พาคนเข้าช่องค่ะ เขาเรียกว่า ล่อปลาเพื่อมาลากอวน ล่อปลาเพื่อมาล่าอวน อันดับแรกที่เราจะต้องทำนั่นก็คือ พากลุ่มลูกค้าของเราอะค่ะ ให้มาอยู่ในช่อง TikTok ของเราให้ได้มากที่สุด อันดับที่สองเราจะต้องรู้ก่อนว่า กลุ่มลูกค้าที่เราจะขายอะเขาคือใครคะอ่ะกลุ่มลูกค้า ที่เราอ่ะจะขาย คือใคร กลุ่มลูกค้าที่เราจะขายสินค้าน่ะ เขาคือใคร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอยากขายคอร์ส สมมุติอยากขายคอร์สลดน้ำหนัก แสดงว่ากลุ่มลูกค้าคือกลุ่มไหน กลุ่มคนอ้วนอ่ะสมมุติอยากขายคอร์สลดน้ำหนัก อยากเป้าหมายก็คืออยากขาย ไอ้ขายอันเนี้ยคืออยากขายคอร์สลดน้ำหนัก เพราะฉะนั้นอยากขายลดน้ำหนัก คุณต้องมาทำอะไร ออกมาให้ความรู้ค่ะ ให้ความรู้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักหรือถ้าสินค้าเป็นสินค้าเกี่ยวกับแม่และเด็ก ถ้าจู่ๆเรามาขายของแม่และเด็กเลย แน่นอนว่าไม่มีคนซื้อ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแม่และเด็ก เพื่อรวบรวมเหล่าแม่ๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในช่องค่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้แบบเห็นชัด สมมุติ ให้ความรู้ เพื่อไปทำอะไร ขายคอร์ส อยากขายครีมทำยังไง รีวิวสกินแคร์ค่ะ รีวิวสกินแคร์เพื่ออะไร เพื่อขายสินค้าตัวเองนี่แหละ หรือบางคนน่ะ อยากออกมารับตัวแทนจำหน่ายนะคะ อยากออกมารับตัวแทนจำหน่าย เขาเลยมาสอน trick แม่ค้าไงคะเขาอยากรับตัวแทนไงเขามาสอนเกี่ยวกับ trick การเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ไง เพราะว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยอยากได้ตัวแทน